เก้า ประโยชน์ของหัวหอมที่เรารู้แล้วต้องรีบหามากินเลยนะคะ และสำคัญก็คือข้อควรระวังด้วยค่ะ พี่ปลาคะพี่ปลาคะหัวหอมนะคะ ที่หมายถึงทั้งหอมหัวใหญ่แล้วก็หอมแดงเนี่ยเขามีประโยชน์อะไรมากมายเลยคะเห็นใครๆก็บอกว่าดี แล้วเรามีข้อควรระวังอะไรบ้างวันนี้นะคะ พี่ปลามีคำตอบให้แล้วค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า หอมใหญ่หรือหอมแดง เป็นผักที่หลายๆบ้านมักมีติดไว้ในครัวเสมอๆค่ะ เพราะหอมหัวใหญ่นั้นใช้ใส่อาหารได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผัดหรือแกง แม้กระทั่งอะไรคะ การนำมาทำเป็นซุป การทานหอมหัวใหญ่เป็นประจำ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ เพราะหอมหัวใหญ่มีสารฟลาโวนอยด์ค่ะ พี่ปราณเน้นและย้ำนะคะ สารฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งไขมัน ไม่ให้เกาะหรืออุดตันผนังหลอดเลือดภายในร่างกายได้ดี นอกจากนี้หอมใหญ่และหอมแดงยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างมากมายกว่าที่คิดนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะว่าสรรพคุณของหอมหัวใหญ่และหอมแดงมีอะไรบ้าง ที่สำคัญสำคัญคือข้อที่หนึ่งช่วยบำรุงสมอง ในหอมแดงจะมีธาตุฟอสฟอรัสปริมาณสูงเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราทานบ่อยๆเนี่ยจะช่วยบำรุงสมองของเราได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้เรามีความจำดีมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะบำรุงสมองนะคะ ก็ทานหอมแดงได้เลยค่ะ ข้อที่สองแก้สิวนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวจุดด่างดำใบใบหน้า ลองตัวช่วยที่หาได้ง่าย จากครัวอย่างหอมแดงดูสิคะ หุยทำก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่เราหั่นหอมแดงเป็นแผ่นบางๆนะคะ ล้างหน้าของเราให้สะอาด แล้วนำหอมแดงนะคะ มาทาบริเวณใบหน้าที่เป็นปัญหา เชื่อไหมคะ สิวจุดด่างดำต่างๆ ก็จะค่อยๆดีขึ้นเลยค่ะ โอ้โห มันยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ข้อที่สามช่วยรักษาแผล หลายคนนะคะ ถ้าเราเคยเห็นในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าใครลูกหลานวิ่งเล่นหกล้ม เกิดแผลฟกช้ำ ก็มักจะนำเอาหอมแดงมาหั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็ผสมกับน้ำมันมะพร้าวแล้วก็เกลือ จากนั้นก็นำมาต้มให้เดือด แล้วก็นำมาพอกบริเวณแผล แนะนำก่อนเลยนะคะว่าก่อนพอกหัวหอมบนแผล ต้องล้างแผลให้สะอาดก่อน เพื่อป้องกันอาการอักเสบของแผลด้วยค่ะ อื้อหือ มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ การป้องกันอาการอักเสบของแผลเนี่ย ข้อสี่ หลายคนนอนไม่หลับพี่ปลาคะหนูนอนไม่หลับเลย ทำไงดีคะ มันเป็นปัญหาที่เรียกว่าไม่มีใครอยากเป็นละค่ะ การนอนไม่หลับเนี่ยทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยอ่อนเพลีย และสุดท้ายก็คือจะเกิดปัญหาของภูมิต้านทานต่ำตามมาเลยนะคะ ใครที่มีปัญหานอนไม่หลับ ลองนะคะ ใช้กลิ่นจากหัวหอมแดงมาเป็นอโรมา จะช่วยให้หลับได้ง่ายขึ้น เพียงแค่หั่นหอมแดงเป็นแผ่นบางๆ แล้วห่อด้วยผ้าบางๆ วางไว้ข้างหมอนหรือบนเตียงนอน กลิ่นหอมอ่อนๆที่ระเหยออกมาจะช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็หลับได้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ อุ้ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะ พี่ปลาบอกเลยมันยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ข้อถัดมาเลยนะคะ ข้อที่ห้า ลดอาการที่เรียกว่าคัดจมูกจากหวัดเลยค่ะ เวลาเป็นหวัดมักหายใจไม่ค่อยสะดวก เพราะมีน้ำมูกมาก ทำให้อึดอัดหายใจไม่โล่ง มีวิธีแก้แบบรุ่นคุณย่าคุณยายก็คือเขานำหัวหอมแดงมาบุบพอแตก แล้วก็ห่อด้วยผ้าเช็ดหน้า แล้วก็พกใส่กระเป๋าเสื้อ หรือวางไว้ข้างๆที่นั่งทำงาน กลิ่นของหอมแดงที่ระเหยขึ้นมา จะช่วยให้หายใจได้คล่อง แล้วก็โล่งจมูกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ข้อที่หก ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน การทานหัวหอมใหญ่บ่อยๆนะคะ พี่ปลาบอกแล้วว่า มันเป็นทั้งหัวหอมแดงและหัวหอมใหญ่ สำหรับข้อนี้นะคะ ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน การทานหอมหัวใหญ่บ่อยๆ จะช่วยให้สุขภาพหัวใจของเราแข็งแรงค่ะ โอ้โห ทำไมล่ะคะพี่ปลา เพราะในหอมหัวใหญ่จะมีเคอร์ซิตินค่ะ เคอร์ซิตินเนี่ยจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์และต้านการอักเสบ รวมถึงป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันได้อีกด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ข้อที่เจ็ด ช่วยให้เจริญอาหาร สำหรับใครที่ทานอาหารไม่ค่อยได้นะคะ พี่ปลาบอกเลย เพราะทานแล้วไม่อร่อยรู้สึกเบื่ออาหาร ก็แนะนำให้ในหนึ่งเมนูนี้ก็ควรมีหัวหอมนะคะ จะใช้หอมแดงหรือหัวหอมใหญ่ก็ได้ เช่นไข่เจียวใส่หอมใหญ่ ยำวุ้นเส้นใส่หอมแดงมากหน่อย หรือซุปหัวหอมอาหารที่ปรุงจากหัวหอมจะให้ในเรื่องกลิ่นที่ทำให้ร่างกายมีความอยากอาหารมากขึ้น และรสชาติของหัวหอมก็จะช่วยทำให้เราทานข้าวได้ เรียกว่าอร่อยอร่อยมากขึ้นเลยค่ะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลย แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ประโยชน์ของหัวหอมนี่มีอะไรบ้าง มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ อ่า ต่อกันเลยค่ะ ข้อที่แปด ช่วยดับกลิ่นคาวค่ะ โอ้โห บางทีนะคะ อาหารของเราเนี่ยจะมีกลิ่นคาวมาก กลิ่นคาวจนเราทานไม่ไหวเลยค่ะ ถ้าเรามีกลิ่นคาวมากๆ เวลาเราทำเมนูปลานึ่ง ปลาเผา คุณแม่มักจะบุหัวหอมให้แตก แล้วก็ยัดใส่ลงไปในตัวปลาด้วยนะคะ เพื่อที่อะไรจ๊ะคะ เพื่อที่จะดับกลิ่นคาวปลาหรือเวลาเราต้มส้มแกงไก่ก็จะใส่หอมแดงหัวเล็กๆลงไปด้วย ช่วยลดกลิ่นคาวจากเนื้อไก่ ทำให้แกงมีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสุดยอดจริงๆค่ะ ข้อเก้า ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าหอมแดงมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ การทานหอมแดงเป็นประจำ จะสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ด้วยค่ะ ช่วยให้เลือดในร่างกายของเราไหลเวียนได้สะดวกขึ้น ข้อที่สิบ ช่วยไล่แมลงสาบ บ้านไหนที่มีปัญหาเรื่องแมลงสาบแนะนำให้หั่นหัวหอมแดงนะคะ หรือหัวหอมใหญ่ค่ะ โอ้มันช่วยได้หรือคะพี่ปลาช่วยได้ค่ะ เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็นำไปวางบริเวณที่มีแมลงสาบเข้ามานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะว่าในหัวหอมจะมีสารกำมะถัน ที่จะทำให้มีกลิ่นฉุน โอ้โห และกลิ่นฉุนนี้เขาบอกช่วยไล่แมลงสาบได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ พี่ปลาคะ พี่ปลาคะ แล้วหอมแดงเนี่ยถามเลยเชื่อไหมคะว่าหอมแดงมีประโยชน์มากสมัยก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยเป็นหวัดก็จะเอาหอมแดงเนี่ยมาทุบๆให้น้ำมันหอมระเหยนี่มีกลิ่นหอมออกมา เสร็จแล้วก็จะนำหอมแดงเนี่ยมาผูกบริเวณเปลนะคะ เปลที่สมัยก่อนก็ใช้เป็นเปลไขว่แล้วก็จะให้เด็กนี่สูดดมกลิ่นต่างๆเข้าไปได้ การสูดดมกลิ่นต่างๆนี่จะช่วยลดอาการหวัดทำให้ไม่คัดจมูก แล้วก็หายใจได้สะดวกขึ้น แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเสมอเลยว่า หอมแดงนี่มันไม่ได้ทำอันตรายนะคะ แต่อย่างหนึ่งก็มีกลิ่นที่เรียกว่าฉุนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะดมเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ กลิ่นนี้มันแรงเกินไปนะคะ คราวนี้เรามาดูกันเลยค่ะ พี่ปลาคะเรามีข้อควรระวังในการรับประทานหอมแดงไหมคะ มีค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ข้อที่หนึ่ง หอมแดงอาจชะลอตัวนะคะ การแข็งตัวของเลือด ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของการมีเลือดออก ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงหอมแดง หากเรามีเลือดออกผิดปกติ นอกจากนี้หลีกเลี่ยงหอมแดงอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนผ่าตัด ซึ่งตรงนี้เราควรจะทราบไว้นะคะ หลายรายที่จะต้องทำการผ่าตัด การที่เรารับประทานหอมแดงแม้แต่อยู่ในอาหารเช่นพวกยำ พวกลาบ ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเลือดออกผิดปกติได้ ฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้แล้ว ใครที่จะต้องทำการผ่าตัด ใครที่จะต้องมีการที่เรียกว่ามีการเสี่ยงต่อการที่มีเลือดออก เราก็จะต้องหลีกเลี่ยงหอมแดงอย่างน้อย สอง สัปดาห์นะคะ พี่ปลาย้ำนะคะ สอง สัปดาห์ก่อนผ่าตัดเลยค่ะ ข้อที่สอง อ่า ตอนนี้มาฟังกันเลยนะคะ การรับประทานหอมแดงมากเกินไป อาจทำให้ผมหงอก มีกลิ่นตัว แล้วก็มีอาการหลงลืมได้ง่าย ดังนั้นควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมจะดีกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ หลายรายที่บอกว่าไม่อยากให้ผมหงอก ไม่อยากให้มีกลิ่นตัว หรือมีอาการหลงลืมง่ายๆ ก็อย่าลืมรับประทานหอมแดงนะคะ ซึ่งการรับประทานก็ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่ปลาก็ยังเน้นและย้ำด้วยว่า การที่เราจะรับประทานอะไร เราก็ต้องรู้ว่าสิ่งต่างๆเรานั้นเนี่ยมันเกิดประโยชน์อย่างไรด้วย ข้อที่สาม เนื่องจากน้ำมันหอมแดงนะคะ มีสารกำมะถันสูง จึงทำให้แสบตาเป็นพิษต่อผิวหนัง โดยจะทำให้เกิดภาวะอะไรคะ เรียกว่าระคายเคืองผิวหนังได้นะคะ จึงควรหลีกเลี่ยงการทาบริเวณผิวที่เราบอบบาง เพราะฉะนั้นนะคะ น้ำมันหอมแดงที่ใครใช้อยู่เป็นประจำ พี่ปลาบอกเลยนะหลายรายใช้ว่าพี่ปลาคะมันระคายเคืองมากค่ะ เพราะว่ามันมีฤทธิ์มากนะคะ เพราะนั้นพี่ปลาพูดแล้วว่า ถ้าเราใช้น้ำมันอะไรเราต้องระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงอย่าใช้น้ำมันเหล่านั้นมากเกินไปนะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองของผิวหนังได้ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาก็ต้องบอกเราต้องรู้ประโยชน์แล้วก็การระมัดระวังของการใช้หอมแดงหรือสิ่งต่างๆนะคะ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปากันนะคะ